หัวเตียงนอนมีลิ้นชักจะส่งผลให้มีอาการปวดเมื่อยจริงไหม เตียงนอนในสมัยก่อนชอบออกแบบหัวเตียงให้มีลิ้นชัก เพื่อเก็บของสำคัญหรือของจิปาถะไว้ในลิ้นชักหัวเตียง โดยส่วนมากจะเป็นหัวเตียงที่ทำจากไม้จริง หรืออาจจะทำจากวัสดุโทนสีอื่นๆ การที่มีลิ้นชักอยู่บนหัวเตียง ไม่ได้ส่งผลให้เกิดอาการปวดเมื่อยใด ๆ บางครั้งอาการปวดเมื่อยอาจจะเกิดจากตำแหน่งกระจกเงา หรือโต๊ะเครื่องแป้งที่ท่านต้องสังเกต หรือเตียงนอนที่ทำจากไม้ไปตั้งอยู่ในตำแหน่งที่ไม่ต้องการธาตุไม้ ก็จะส่งผลต่อสุขภาพเช่นกันครับ ลิ้นชักเมื่อปิดไว้ก็เป็นแค่หัวเตียง ไม่ได้มีพลังงานร้ายแผ่ออกมาทำให้ปวดเมื่อย ไม่ต้องไปกางมุ้งนอน หรือทำผ้าม่านมาบังลิ้นชักหัวเตียง เพราะโทนสีของมุ้ง หรือสีของผ้าม่าน อาจจะส่งผลร้ายโดยที่ท่านคาดไม่ถึง คิดวิเคราะห์ด้วยหลักเหตุและผล คือหนทางพลิกร้ายให้กลายเป็นดีด้วยตัวท่านเองครับ